สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนี่ครับ นี่ ไม่เคยซ่อมเลยเนี่ย ตอนนี้เป็นแบบไร้สาย ก็คือไปชาร์จไฟแล้วก็เอามาเสียบเข้าไป แล้วมันก็จะ ใช้งานได้อะไรเงี้ยนะ การใช้งานก็น่าจะเปิดตรงนี้ นะครับ ก็ไม่ทำงานเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลองวัดดูที่ชาร์จก่อน เดี๋ยวลองเสียบดู ที่ชาร์จมีไฟ 5 โวลต์นะครับ ไฟ 5 โวลต์นะ ทีนี้ก็ลองเสียบดูนะครับ การลองเครื่อง เสียบแล้วนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ทีนี้ ก็คงจะต้องดำเนินการแกะออก มานะ มีน็อตอย่างนี้นะ มาดูภายในกันนะครับ เป็นยี่ห้อนี้ รูปทรงแบบนี้ ภายในเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ นะครับ เป็นแบบนี้เลย ปิดเปิดเข้าอยู่นี่ ทีนี้เสียบชาร์จแล้วก็ไม่ได้ ทีนี้มาดูหน่อยว่าเวลาเสียบชาร์จแล้วเนี่ย เขาจะมีไฟ มาโผล่ที่ขั้วชาร์จนี้หรือไม่อย่างไร เพราะว่าบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่ามันชาร์จไม่ได้ไฟไม่เข้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้นะครับ มาดูกันหน่อยนะครับ มีไฟมาอย่าง แล้วเปลี่ยนมิเตอร์ เอาแบบที่เป็นตัวเลขมันจะได้มองเห็นง่าย เพราะว่าเท่าที่เราดูนี่มันเป็นไฟ 5 โวลต์มาเลี้ยงวงจร ไฟ 5 โวลต์มาชาร์จนะครับ นั่นก็หมายความว่าไฟ 5 โวลต์นะครับเพื่อนๆ เขาจะโผล่มาตรงนี้เนี่ยลองวัดไฟดูนะครับ วัดตรงขั้วนี่นะครับ สัญลักษณ์บวกลบนะครับ อยู่ในเครื่องหมายบวกลบนะครับ ดูไฟครับ 4.6 นะฮะ ทีนี้นะครับ มาถึงบอร์ดแล้วอย่าง ก็มาแล้วนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของไฟที่แบตเตอรี่มีหรือยังครับ มันจะมองเห็นเป็นขั้วแบตเตอรี่อยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นขั้วของแบตเตอรี่ก้อนสีฟ้าๆนั่นนะ เห็นไหมครับ นี่นะนี่ มีมาอย่างครับ ขั้วทิศทางไหนไม่รู้จิ้มเข้าไปเลย มีไฟแล้วนะครับ โดยที่ด้านนี้คือบวกนะครับนี่คือลบนะ มีไฟแล้วนะ เดี๋ยวถอดที่ชาร์จออก เกือบขาด ถ้าไม่คาเกือบแล้วมันขาด แบตเตอรี่ยังมีไฟไหมครับถอดที่ชาร์จออก แบตเตอรี่ยังมีไฟนั่นเพื่อน ทีนี้เปิดสวิตช์ไม่ได้ผลเลย พอเปิดสวิตช์ไม่ได้ผลวัดแรงดันไฟตกคร่อมที่สวิตช์ครับ เดี๋ยวนี้ปิดสวิตช์นะถ้าเปิด เห็นไหมครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆแรงดันตกคร่อมสวิตช์มีแล้วแล้วก็การปิดเปิดสวิตช์ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแรงดันไฟ นั่นก็หมายความว่ามันต้องมีอุปกรณ์ตัวอื่นตัวใดอยู่ในนี้เสียไปมากกว่าสวิตช์แล้วก็ที่ชาร์จแล้วก็แบตแล้วล่ะครับ นั่นก็หมายความว่า IC พวกนี้ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็เป็นไปได้ นะครับ ไฟไม่ติดนะครับ กันครับเรามาดูโครงสร้างภายในของเขา นะครับ ซึ่งผมก็เช็คแล้วแหละว่ามันตุยแล้ว มาดูโครงสร้างภายในของเขานะครับเพื่อนๆครับนิวในส่วนของวงจรนะครับ จะประกอบไปด้วย IC 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนี้ นะครับ IC 3 ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรมาเดาการทำงานของเขาหน่อย นะครับ IC ตัวนี้เนี่ยจากมุมบนๆเนี่ยไอตัวนี้ เขาจะทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะเพื่อนนะ มันจะมีแบตเตอรี่ 18650 สีฟ้านี่ ซึ่ง IC ตัวนี้นะครับตำแหน่ง U3 เนี่ย เขาเป็นตัวทำงานนะครับ จะให้ชาร์จกี่มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเต็มแล้วเขาก็จะตัด นะครับตัวนี้นะ IC ตัวต่อมานี่คือ IC ตัวใหญ่ตัวนี้ ทำหน้าที่ควบคุม การปิดเปิดวงจร ปิดเปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่แสดงไฟ ที่อยู่ในส่วนของเจ้าแบตเตอรี่ใช้งานได้กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไป ซึ่งควบคุมด้วย IC ตัวนี้ แล้วทีนี้ IC ตัวต่อมาก็คือ IC ตัวนี้ ทำหน้าที่ เปิดการหมุนของมอเตอร์ ตัวนี้ นะครับ พูดง่ายๆก็คือ IC ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นั่นเอง นะครับ แต่ทีนี้การทำงานคำสั่งมันจะสัมพันธ์กัน ตัวนี้เป็นตัวชาร์จไฟ ตัวนี้ ตรวจสอบแรงดันไฟคำนวณ ไฟต่างๆ พอสั่งเปิดสวิตช์เนาะ IC ตัวนี้ก็แสดงผล คำนวณไฟอะไรต่างๆ ก็ส่งไฟออกมาที่ IC ตัวนี้ มาสั่งเปิด IC ตัวนี้ ให้ IC ตัวนี้ เปิดมอเตอร์ตัวนี้ เพื่อนๆครับ ผมได้ดำเนินการวัดไฟ แบตเตอรี่ก็มีไฟแล้ว ไฟก็มาเลี้ยงในส่วนของ IC ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งสั่งปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้ ก็มีแล้วก็ทำงานแล้ว แต่ IC เนี่ย ไม่ทำงานนะเพื่อนเอ้ย ซึ่งผมสรุปได้ว่า IC ตัวนี้มันตุย IC ตัวนี้แหละมันตุยไปแล้ว เนี่ยนะครับ และทีนี้พอ IC ตัวนี้มันตุยแล้วเนี่ย มันเสียแล้วเนี่ย ผมก็ไม่มีปัญญาไปสั่งมาใส่หรอกครับเพื่อน ผมก็คงจะต้องทำการดัดแปลงวงจรสักเล็กน้อย เพื่อที่จะให้มันทำงานไปได้ นั่นหมายความว่าปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้เนี่ย มอเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ แรงดันไฟแบตเตอรี่ มันไม่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไร เดาๆเอา เดาเอานะครับ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ คือในส่วนนี้ IC ตัวนี้ดีอยู่ IC ตัวนี้ดีอยู่ เสียตัวเดียวนี้ ดัดแปลงเล็กน้อย เพิ่มอะไรเหรอ ไม่ได้เพิ่ม ดัดแปลง ผมจะดัดแปลงในส่วนของจุดนี้นะครับ ตามที่ผมไล่ๆดูวงจร คร่าวๆแล้วนะ ผมจะดัดแปลงในส่วนนี้นะฮะ ตัดออก เอาสายพวกนี้ย้ายสายจากสวิตช์นะมาต่อใหม่ นะครับ ทีนี้นั่นเพื่อน นี่คือภาพก่อนทำการดัดแปลงนะฮะ เพื่อนๆมีรุ่นนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือก่อนทำนะครับ
มาตามนัด
นะครับ มาดูสิ่งที่ทำ เห็นหรือยัง ไม่เห็นทำอะไรเลยช่างวิทย์ทำที่ ทำไมจะไม่ทำ ทำเยอะแยะ ดูดิ ตัดวงจรตรงนี้ ตัดเส้นนี้นะ สายสีแดงอยู่ตรงนี้ ย้ายมาเนี่ย ย้ายมาลงเส้นที่ตัดเนี่ย แล้วทีนี้เส้นที่ตัดนี่มันต่ออยู่กับตัว R เนี่ย เห็นยัง นะ ย้ายมา น่าเสียดายว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเจนนะ นี่นะ สายสีแดงนะจะอยู่ K0 แต่เดิมเนี่ย K0 เนี่ย ถอดมันออก ตัดนี้ ตัดเส้นเดียวเนี่ย แล้วทีนี้ไอ้ตัว R ตัวนี้นะมันต่ออยู่กับลายวงจรที่ขาย C เนี่ยต่อออก เอาสีแดงมาลงบัตรกีเข้าตรง R เลย ที่จริงแล้วมันก็บัตรกีเข้ากับตรงที่ตัดนี่แหละเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่ตัดได้ไหม ไม่ตัดก็ได้ แต่มันไม่ดี ก็เลยต้องตัดออก ตัดแล้วมาลงนี่ ทีนี้ก็ ใช้งานได้ เอาแล้วไอ้ที่พูดมาเยอะๆเนี่ย เพื่ออะไรล่ะบางคนสงสัย ทำไมไม่บอกเลยอ่ะ อยากจะรู้ว่าตัวไหนมันมีปัญหายังไงอ่ะ ดัดแปลงแบบไหน ทำไมไม่รวบรัดตัดตอนเลย ไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่การถ่ายทอดความรู้แบบมืออาชีพ การถ่ายทอดความรู้แบบมืออาชีพต้องทำแบบนี้ มันต้องมีการเช็ค มันต้องมีที่มาที่ไป คลิปวิดีโอช่างวิทย์ปูทางไว้เป็นงานอิเล็กทรอนิกส์สร้างอาชีพ เพื่อเอาไปพัฒนาต่อต้องรู้ที่มาที่ไป เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาทุ่มเทให้กับงานนี้เท่านั้นพุ่นแล้ว จากไร จบแล้วเพื่อนได้ซ่อมเสร็จ นี่ก็หาน็อตมาหมุนมันแล้วก็เป็นรองเครื่อง จะตัดผมตัวเองจะไปตัดหนวดก็แล้วแต่จะเป็นไป แล้วทีนี้มันยังชาร์จได้ไหม มันก็ต้องยังชาร์จได้ ก็เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า IC ควบคุมการชาร์จก็อยู่นี่ IC ตัวนี้มันเป็นเปิดไฟให้กับมอเตอร์ มันก็อยู่ที่เดิม มันจะต่างไปในกรณีที่ว่า IC ตัวที่แสดงผลไฟตัวนี้ มันไม่มีเพียงเท่านั้น เราก็ไม่รู้ว่าชาร์จเมื่อไหร่มันจะเต็ม ใช้ไปเมื่อไหร่มันจะหมด คือไม่รู้ ต่อจากนี้ก็คงจะต้องคำนวณเอาเอง แน่นอนอยู่แล้ว มีแบบนี้กัน2ตัว 3ตัวเข้าไว้ นะจ๊ะ เข้าใจเนาะ น็อตเด้อ ซ่อมเสร็จแล้ว ก็คงจะต้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็คงต้องลาจากไปแล้ว ทำไมอ่ะ ซ่อมเสร็จแล้วไปทำคลิปเรียวต่อ อย่าลืมไปติดตามคลิปเรียวในเพจด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรหรอกกดติดตามแล้วก็กดติดตามแบบไส้ซาดไว้แค่นั้นเอง นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ